ชีวิตของหลวงพี่บ่าวอามตอนที่อยู่วัดทำอะไรบ้างไปดู
ตอนนี้นะครับหลวงพี่ก็กำลังออกบิณฑบาตนะครับเป็นบรรยากาศที่ หาดูได้ยากนะครับเพราะปกติแล้วหลวงพี่จะบวชแค่ครั้งเดียวใช่ไหมล่ะพอสึกไปแล้วก็ไม่ได้มาบิณฑบาตนะครับผม ก็นี่แหละครับดูบรรยากาศการบิณฑบาตของหลวงพี่บ่าวอามกันแล้วกันนะครับว่า เดินไกลขนาดไหนแล้วก็เจออะไรบ้าง
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวันโนสุขัง พะลัง อายุวันโนสุขังพะลัง
นมัสการครับหลวงพี่
ว่าไงครับโยม
นี่หลวงพี่ทำอะไรอยู่ครับ
ก็วัดว่างๆก็ไม่มีอะไรทำไงก็เลยมาตัดหญ้าเล่นนะก็บวชมาแล้วนะก็ผ่านมาแล้วหกวันกับการบวชของหลวงพี่บ่าวอามนะครับผมคือบวชหกวันเนี่ยได้อะไรบ้างนะได้บิณฑบาต ทำวัดเช้าทำวัดเย็นท่องหนังสืออยู่ในศีลในธรรมแล้วก็ทำงานทั่วไปที่ไม่เคยทำนะก็นั่นแหละครับวัดที่นี่ก็คือมีพระอยู่ไม่กี่รูปนะผมได้นิมนต์พระเพื่อนมาหนึ่งองค์นะครับคือตอนนี้ก็อยู่บนกุฏินะมาอยู่เป็นเพื่อนคือวัดเงียบมากก็เห็นหญ้ารกไงก็เลยจะมา ช่วย พระช่วยวัดทำความสะอาดสักหน่อยนะคลิปนี้ก็จะอัปเดตให้ดูนะครับว่าหลวงพี่เนี่ยมีชีวิตอยู่อย่างไรบ้างกับการบวชของหลวงพี่ในครั้งนี้นะก็ใกล้จะสึกแล้วผมบวชมาหกวันละตั้งแต่คืนแรกยังไม่ปลงผมจนใส่ผ้าเหลืองละยังไม่เจอเลยนะครับผมอาจจะเป็นแล้วแต่คนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะไปเดี๋ยววันนี้ผมจะตัดหญ้ากันแล้วกันนะทำความดีสักหน่อยนะครับก็ไหนๆก็บวชแล้วนะ
ป่าด้านหน้าเนี่ยมันรกมากนะแล้วก็มีต้นไม้ต้นใหญ่อยู่นะ ต้องระดมคนมาพอสมควรนะผมเอาเข้าที่ไหวก็แล้วกันเพราะว่า
เร็วๆนี้นะครับที่วัดเขาจะมีงานนะครับผมเป็นงาน อะไรงานบุญนะครับเกี่ยวกับอุโบสถนี่แหละผมก็เลยต้องมาตัดหญ้าสักนิดนึงนะเพื่อแบบเออจะได้บุญได้กุศลกับ กับวัดกันแล้วกันนะพูดไม่รู้พูดไม่ถูกเพราะว่ามัน <laughs> อาจจะไม่ใช่บุคลิกของผมไงก็พยายามอยู่นะพยายามสำรวมนะครับผมเพราะถ้าวาจาในนี้หลวงพี่ไม่สุภาพก็ต้อง ขอโทษขออภัยด้วยนะครับก็ยังไม่ชินนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะตัด บริเวณเนี้ยดู คือหลวงพ่อบอกว่าเอาแค่บริเวณด้านนี้ก็พอนะครับเพราะว่าฝั่งนู้นมันอาจจะเกินกำลังของหลวงพี่เกินไปนะโอเคเอาเท่าที่ไหวนะทุกคนฝั่งนี้แล้วก็ ตรงโบสถ์ด้านหน้าฝั่งนู้นเขาจะตัดนะครับผมแล้วก็บริเวณนู้นนู้นนะครับมันจะมีกองขยะอยู่นะครับญาติโยมมาทิ้งหรือว่าอาจจะปลิวมานั่นแหละเยอะพอสมควรแต่ก็จะทำให้หมดเลย และตอนนี้นะครับหลวงพี่ก็ได้ตัดหญ้ามาประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับนู่น โหดูเหงื่อท่วมตัวเลย ทำเท่าที่ไหวนะครับมีตอไม้นะครับตอนแรกผมตั้งใจจะเอาพุ่มตรงนี้ออกแต่ว่าคือตอไม้มันเยอะนะครับเครื่องตัดหญ้าก็เดี๋ยวพังของวัดไงพังอ่ะไม่ใช่หรอก โอเค ก็เท่านี้พอนะครับผมเดี๋ยวเราไปทำอย่างอื่นต่อนะแล้วตอนเนี้ย มีญาติโยมมานะครับผม โอ อาร์ ซี เอ็น วันนี้มาทำอะไรครับ
วัน วันนี้ผมจะมานอนเป็นเพื่อนหลวงพี่ครับ
โยมประธานก็มานะครับนี่
เดี๋ยววันนี้ผมจะช่วยหลวงพี่ทำความสะอาดด้วย
โอ้โหสุดยอดเลย
ใช่
คือตอนแรกว่าจะมาช่วยตัดหญ้าแต่ว่าไม่ต้องละเอาแค่นี้พอเพราะว่า
มีอะไรให้ผมทำบอกได้นะ
นี่นี่เดี๋ยวเข้าไปกวาดใต้ต้นมะม่วงนั้นคือมันรกมากนะ
มีอะไรบ้าง ได้เลย
มีแค่สามอย่างคือตัดหญ้าและกวาดโบสถ์แล้วก็กวาดใต้ร่มมะม่วงนะครับซึ่งเอาแค่ตรงจุดที่สำคัญสำคัญก็พอนะถ้าทำหมดวัดคือไม่ไหวแล้วมีอีกทีนึงคือเราไก่เดี๋ยวค่อยไปตอนท้ายกันแล้วกันนะค่อยชินกับบุคลิกนี้สักเท่าไหร่นะแต่ก็ทำให้เต็มที่กันแล้วกันนะครับ เอาละครับเดี๋ยวผมจะพาโยมเพื่อนนะครับไปทำความสะอาดห้องน้ำกันนะครับก็จะมีโยมโฟโยมประธานนะครับแล้วก็หลวงพี่แล้วก็ทำปะบอกเขาดูไปดิ
ทำครับไม่นอนนะทำ
ทำนะ โอเคไปเดี๋ยวเราพาโยมเพื่อนไปทำกันเลยห้องน้ำวัดสะอาดร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้โหห้องแรก มีตุ๊กแกไหมมีจิ้งจกไหมเนี่ย
ลองเดินไปดูตรงโถส้วมเลย
เฮ้ยอันนี้ดีอยู่ดีอยู่ได้อยู่ได้อยู่ กลิ่นเริ่มไม่ดี อ่าได้อยู่เฮ้ยนี่ประตู จะล้างทำไม <laughs> มันจะมีใครเข้าเอาเลยเหรอครับ
ใช่เดี๋ยวจะแบ่งแบ่งโซนไงโยมประธานเลือกฝั่งนี้ใช่ไหมโอเคเหมาฝั่งนี้เลย
เอามีสองฝั่ง
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลวงพี่ทางฝั่งนู้นก็โฟร์อาร์ซีเอ็น
เฮ้ยนอตตี้เราอยู่ด้วยกันนะ
ผมบอกเลยว่าฝั่งนู้นสะอาดกว่า
เฮ้ยโอ้โหเรา ผู้ถูกเลือก
เลือกมันเลือกแล้วไงมันเลือกแล้ว
เอางี้ไปดูห้องหลังสุดก่อน
ห้องหลังสุดมีอะไรวะนัตตี้เริ่มตื่นเต้นแล้วนะเนี่ย
ไล่ระดับความเน่าไง
โอ้โห
อืมกินหึ่งเลย
ก็ไม่มีอะไร
อืม
ก็ดูดิมีอะไร ไม่เห็นมีอะไรนัตตี้
มาดูฝั่งนี้ไหมล่ะ
โอ้โหเฮ้ยเราไปยุ่งฝั่งเขาทำไม
ไปดูดิของเขาสะอาดจริงนะ
เออไปดูของเขาดิ โอ้โหฝั่งนี้ดีมากเลยอะไหนพระไปไหนวะผมขอเปลี่ยนฝั่งได้ไหม
เอ้า ก็โยมเลือกเนื้อทานเองไม่ใช่หรอ
เราพร้อมจะลงมือทำกันหรือยังน็อตตี้
จัดไปเลยครับห้องแรก
ถ้าพร้อมแล้วน็อตตี้ก็จัดลุยเลยสิครับ อ่าน็อตตี้จองห้องนี้
โอเคเสร็จแล้วครับ
เฮ้ย
สะอาด
โอเค
จัดไปครับประธานต่อเลยห้องต่อไป
กลิ่นไม่ดีเหรอพี่ ครับผมล้างแค่สองห้องเสร็จโฟเกือบหมดอะ
หลวงพี่ครับตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ตอนนี้ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมห้องฝั่งนี้คือมันสกปรกมากแต่ฝั่งนู้นมันไม่เท่าไหร่ครับ
พี่รู้สึกว่าการทำครั้งเนี้ยมันจะดีขึ้นไหม
มันต้องดีขึ้นแน่นอนนะเพราะว่าพวกเราเนี่ยร่วมมือร่วมใจกันทำทำด้วยใจนะครับนี่ตอนนี้เริ่มสะอาดแล้วนะ เริ่มกล้าที่จะเข้าห้องน้ำ เหล่านี้มากขึ้น บอกเลยว่าโคตรเหนื่อยวันนี้แต่รู้สึกได้บุญไงใช่ไหมนะติเออ
ได้
นี่เดี๋ยวดูดูโฟโคตรขยันนะทำไม่หยุดเลยนะโฟ ไปลุยกันต่อดีกว่าเรามัวแต่ลำกันเยอะละ ลุย
ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับการล้างห้องน้ำทั้งหมดแปดห้องนะครับก็มีห้องที่สะอาดแล้วก็ห้องที่สกปรกมากสกปรกน้อยว่าตามกันไปนะคือมันก็ไม่มีใครมาทำใช่ไหมล่ะหลวงพี่เลยต้องพาโยมเพื่อนมาช่วยกันทำความสะอาดก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตัดหญ้ากับเอ่อล้างห้องน้ำเหลือ กวาดใบไม้กับถูโบสถ์นะครับอีกสองอย่างแค่นี้น่าจะพอนะคือมันก็เหนื่อยนะเพราะปกติแล้วหลวงพี่ก็ไม่เคยทำอะไรแบบนี้ด้วยนะก็มาลองทำดูนะมันก็เปิดประสบการณ์ใหม่ๆนะโอเค ก็ before after ประมาณนี้นะครับก็ทำเท่าที่ไหวนะทำด้วยใจนะครับไปไปที่อื่นกันต่อนะ เดี๋ยวเราจะพาโยมเพื่อนนะครับมาช่วยหลวงพี่กวาดด้านหลังนะครับนั่นคือร่มมะม่วงนะครับ แล้วก็ข้อระวังนะเขาติดป้ายเตือนไว้อยู่ ระวังหลับในหรืออาจจะหลับยาวเพราะว่าโดนมะม่วงร่วงใส่หัวหลวงพี่โดนมาแล้วตรงนี้เลยได้ก็ระวังระวังนะครับไปเดี๋ยวเราพาโยมเพื่อนเริ่มกวาดกันเลย ถ้าคลิปนี้ครบหนึ่งหมื่นไลค์เดี๋ยวโยมประธานจะมานอนวัดหนึ่งคืนนะครับฝากด้วยนะครับโยมคนดูฝากด้วยนะครับ เรียบร้อยครับตอนนี้ก็ทำเสร็จสำเร็จรุ่ร่วงแล้วนะครับอาจจะ ไม่ค่อย work เท่าไหร่แต่ก็ทำเต็มที่แล้วนะครับเดี๋ยวเราพาโยมเพื่อนไปลุยกันต่อเลย
ใครจะไปลุยกับหลวงพี่ล่ะเหนื่อยขนาดนี้ไปกลับบ้านเถอะ
ไปกลับดีกว่า
โอ้
ปิดกล้องแล้วกลับบ้านดีกว่าเนาะ
ไป ร้อน
เรา
เฮ้ยกลับมาก่อน
โกหกคนดูก็ได้ว่าเราทำเสร็จทั้งหมดน่ะ
เออ
เฮ้ยกลับมาก่อน
จริง
โอ้โหโยมทิ้งได้ไงวะเนี่ย
ไปละ หลวงพี่กลับแล้วไปหากินข้าวก่อนนะติ
ไปไปไป
ไอ้ตอนนี้หลวงพี่ก็อยู่ที่หน้าเล้าไก่นะครับซึ่งด้านในเนี่ยหลวงพี่ตั้งใจจะทำตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นแล้วนะครับคือด้านในอ่ะผมต้องถ่ายน้ำให้ไก่นะครับซึ่ง น้ำเนี่ยมันเชิงจะสกปรกสักสักหน่อยนะเพราะว่ามีเป็ดมีห่านเนาะ ก็เป็นไก่วัดที่ชาวบ้านมาถวายนะแล้วก็มีจานข้าวไก่นะซึ่งสภาพคือไม่ไหวเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในเลยว่าเป็นยังไงนะ ก็นี่แหละครับเป็นสภาพในเล้าไก่นะซึ่งจะมีไก่อยู่ประมาณ กี่ตัวไม่รู้นะครับแต่ดูสภาพน้ำดิ ผมก็จะเปลี่ยนน้ำให้ไก่นะ ก็คือนี่แหละครับเป็นจานข้าวไก่นะครับมีไก่ก็ไก่เยอะนะส่วนใหญ่จะเป็นไก่พันไข่หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับแล้วก็มีเป็ดนะครับเอาไปสาดทิ้งก่อนนะครับคือดูดิ คือ ก็อย่างที่ว่าเนาะไก่ก็กินไม่เหมือนคนนั่นแหละก็กินไปตามที่เขาได้ให้ไว้นะ อ่านี่นะครับ ขัดให้เรียบร้อยแล้วนะ กระมังนะครับที่เอาไว้ให้แช่น้ำเล่นนะคือกลิ่นแบบ สาดทิ้งเลยนะครับ แมงวันเต็มเลย
หืมโคตรเหม็น
ยิ่งอากาศร้อนยิ่งเหม็นนะครับ เราทำความสะอาดปุ๊บไก่ด้านนอกก็มากินปั๊บนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งผลประโยชน์ผลผลพลอยได้ก็แล้วกันนะครับคือด้านในเนี่ยกินอิ่มแล้วนะครับแต่ว่าด้านนอกยังไม่ได้กินครับก็ด้านนอกได้กินเรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ไก่พวกนี้ปล่อยออกมาไม่ได้นะครับคือ มันจะไล่จิกไก่ทั้งหมดในวัดเลยนะครับคือมันดุมากนะครับผมเมื่อกี้ก็เกือบไล่จิกหลวงพี่ในกรงนี้ซะแล้วนะครับเฮ้ยโฟโฟทำอะไรอ่ะโยมโฟจะขโมยไก่เหรอฮะโยมขโมยไก่เหรอ
เติมน้ำให้ไก่
ฮะ ขโมยไก่เหรอขโมยขโมยไก่เหรอขโมยขโมยไก่เหรอ ทีหลังอย่าทำแบบนี้อีกนะมันบาปรู้ไหมโยมโฟ
ครับครับผม
อย่างอย่าทำแบบนี้นะอย่าคิดนะเมื่อกี้ โยมโฟจะขโมยไก่ใส่กระเป๋านะครับซึ่งกระเป๋าเขาก็ใหญ่มากให้ดูกระเป๋าที่จะเอาไก่ใส่ดิ
นี่
เนี่ยเมื่อกี้โยมโฟใช้กระเป๋าเนี่ยขโมยไก่นะครับไม่ไหวเลยอย่าทำแบบนี้ให้เห็นอีกนะบาปนะรู้ป่ะเดี๋ยวรอน้ำเต็มนะครับแล้วก็ไปทำอย่างอื่นต่อ เติมน้ำแล้วก็ลง เดี๋ยวตัวอื่นจะกินน้ำยังวันนี้ เดี๋ยวภารกิจต่อไปก็คือกวาดโบสถ์กับเหล่าโยมทั้งหลายนะครับโยมเพื่อนนะ และก็เหลือภารกิจสุดท้ายของหลวงพี่นะครับก็คือกวาดโบสถ์แห่งนี้เดี๋ยวหลวงพี่จะกวาดโบสถ์เลยนะครับเพื่อเป็นการเสียเวลา ก็ทำวัดเย็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็นี่แหละครับคือหนึ่งวันของหลวงพี่นะครับว่าหลวงพี่บ่าวอามเนี่ยทำอะไรบ้างนะครับก็คือตั้งแต่เช้าจนเย็นนะครับก็ทำอย่างนี้แหละมีทำวัดเช้าเสร็จแล้วบิณฑบาตพระบางรูปอาจจะทำงานอาจจะท่องหนังสือสดจบด้วยการทำวัดเย็นนะครับก็ใช้ชีวิตอย่างนี้แหละแล้วแต่พระรูปอื่นๆเนาะคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในความทรงจำของหลวงพี่บ่าวอามนะครับไปเจอกันใหม่
หลวงพี่ครับ เอฟ ซี request มาเนี่ยคอมเมนต์มารัวๆเลยบอกให้ไปรีวิววัดกลางดึกหน่อยครับ
ในเมื่อมี เอฟ ซี ขอมาแบบนี้เดี๋ยวหลวงพี่จัดให้ไปพาทัวร์วัดตอนกลางคืนก็วันนี้นะครับหลวงพี่จะพาทัวร์วัดตอนคืนนะครับมาดูกันซิว่าจะเจออะไรบ้างในวัดนะครับเมื่อกี้เจอเหตุการณ์ประหลาดนะครับทุกคนด้านหน้านี้เลยตามมาตามมา ไป
เฮ้ยแมวจะรอดไหมเนี่ย